เรียนเชิญโฆษกค่ะโฆษกเราค่ะ
จะเอามอไซค์
แล้วนะครับท่านนายกท่านรองนายกกาชาดครับเอา
นู่น รางวัลเยอะมากข้างบน ได้มาแล้วค่ะ 200 นะคะเดี๋ยวไปรอดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันก่อนค่ะ
ด้วย คุณพ่อคุณแม่คุณลุงป้าคุณน้าคุณอาแล้วก็หนูน้อยนะคะด้วย
ผู้ใดมางานทุ่งแล้วมาจกสลากได้อีหยังแน่คอมเมนต์มาบอกกันเนี่ยจ้า10
ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ
อันนะ เราต้องได้10 อัน
พี่เยี่ยมเดี๋ยวลองไปพูดให้ดู ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ
มันลอยมาหอดหรอบ่มอไซค์
ประตูคุณของเราเปิดกว้างทุกวันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เราเอามอไซค์นะไม่แน่ใจว่ามันลอยมาถึงเราหรือยัง
ขอให้โชคให้หมานกันทุกท่านนะจ๊ะ
2 4 6 7อีก3 อัน
ครับนายกกาชาดท่านรองนายกกาชาดพี่น้องนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันวันนี้นะครับ
เอาไหม อันนี้เอานี่จับเอา ใช่อีก3 อันอยากได้อันนู้นน่ะน่ะน่ะ
วันที่ 8 ธันวาคม 2568 ครับมือดีมือดีครับวันนี้นะครับกาชาดยังปฏิบัติการเหมือนเดิม
2 4 6 8 9 อีกอันหนึ่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ถึงอ่ะ
ใช่ครับ
ไกลเกินอ่ะ
พิเศษพร้อมด้วยคุณครูครับนี่
อันนี้ละกัน
คุณนายท่านลงรางวัลแล้วนะพี่เยี่ยมได้เห็นไหมตอนนั้นน่ะท่านนายกเหล่ากาชาด
ครับ
รองนายก
นี่
ครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ
พี่เยี่ยมจ๋าตอนนี้นะคะของใหญ่ลงมาแล้วนะ
ไป เอามอเตอร์ไซค์ไปเบิ่งมอเตอร์ไซค์
ใหญ่ทุกเลย
แล้วนะครับท่านนายกท่านรองนายกกาชาดครับเอารถไฟมาเว้เว้เลยครับว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตู้เย็นมาต้มจักรยานนะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์
นู่น รางวัลเยอะมากข้างบน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้อะไรนะทุกคนมา ให้พี่เขาเจ้าแกงให้ มา
เรา
บ่แม่นมีแต่กอไก่กับขอไข่บ่ล่ะ
จะได้พบ ผู้โชคดีบนเวทีกาชาดแน่นอน
ใช่
อย่างนี้หนูว่าของใหญ่ออกตั้งแต่คู่แรกก่อน
มันสิมี
จะเป็นผู้โชคดีครับวันนี้วันที่ 8 20 บาทเท่านั้นนะครับ 20บาท
ไอ้อย่างก่อนน้ำยาซักผ้าครับ สั้นไล่พร้อมบ่รู้ว่าเขาจะได้หยังแน่
เดี๋ยวอีกสักครู่คงจะมีโปรโมชั่นซื้อ 5แถม1 ซื้อ 10แถม 2 จะมีมาเรื่อยๆครับพี่น้องมาเฮ็ดบุญกับกาชาดนี้ใจเย็นๆนะพี่น้องเด้อ
เพิ่นกำลังพีเบิ่งอยู่มีกอไก่กับขอไข่ ผู้ใดมางานทุ่งแล้วมาจกสลากได้อีหยังแน่คอมเมนต์มาบอกกันแน่จ้า
นะคะตอนนี้ซุ้มกาชาดของเรา
บ่แม่นสิได้แต่สั้นไล่บ่คือบ่เห็นอันโลโก้อันอื่นเลย
รางวัลได้เลยนะคะรอท่านอยู่
ครับโดยเฉพาะวันนี้เป็นหน้าที่ของ อำเภอกู่แก้วพร้อมกับสำนักงานประถมศึกษาเขต1จังหวัดอุดรธานีครับรูปหล่อสาวสวยครับบริการยุทธ
เฮ้ย มาลุ้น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 
อำเภอภูแก้วนำโดยท่านนายอำเภอท่านพรศักดิ์จงไกรจ้า
จีเอ้ ยดูดิ
ตอนนี้ท่านยังติดภารกิจในส่วนภาคราชการอยู่นะคะ
นี่ทุกคน จักแม่นหยังกอไก่ขอไข่ข้อควายเดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า
นำส่งนะคะผู้แทนร่วมด้วยช่วยกันนะคะงานของเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
มาเบิ่งนี่เด้กอไก่ ขอไข่
จังหวัดอุดรธานีเขตหนึ่งค่ะ
คอควาย นี่แหละคือสิ่งที่เราจะได้ไปวันนี้
ว่าไปแล้ววันนี้ตัวแทนเห็นแล้วทั้งศาสตร์อาวุโสทั้งพาดี
ขอบคุณค่ะ
รับรองว่าพอสูญเปล่า นะครับ
นี่
มีโชคทุกรางวัลนะครับ
ใครที่อยากจะตามมาจับสลากที่งานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีก็สามารถตามกันมาได้เลยนะทุกคน
กับเสียงดวงเบิ้งผู้ใดโชคดีหลายโชคดีหน่อยนะครับพี่น้องบ้านเฮา
เขาจะเริ่มจับสลากตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเนาะอย่าลืมตามกันมาเยอะๆนะคะ
ครับอยากได้มอเตอร์ไซค์ก็ลงไปแล้วนะครับ